มาพร้อมหน้ากันแล้วใช่ไหม วันนี้อั๊วจะแบ่งสมบัติให้พวกลื้อ <coughs> อาหมวย ลื้อและครอบครัวเอาบ้านไปนะ อาลี่ ลื้อและลูกๆเอากิจการไปดูแล อากวย รถคันนั้นนะอั๊วยกให้ลื้อนะ ส่วนเงินสดก้อนนั้นน่ะอั๊วจะเอาไว้ใช้ เอาไว้ให้คนใช้ดูแลอั๊วเอง
เจกบ้านโทรมๆหลังนั้นน่ะหนูไม่เอาหรอกนะหนูจะเอาเงินสด
มันไม่ยุติธรรมเจกเงินต้องเป็นของอัวเดี๋ยวอัวดูแลเอง
ใช่ เงินน่ะต้องเป็นของแม่หนู
ไม่ได้เจ๊กเงินต้องเป็นของผมเท่านั้น
ไม่ใช่ มันต้องเป็นของหมวย
ไม่ได้ ต้องเป็นของผมเท่านั้น
ไม่ต้องเถียงกันค่ะ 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 เพราะโตโยต้าลิสซิ่งเรามีสบายแคชค่ะ
ก็โตโยต้าลิสซิ่งเขามีรีไฟแนนซ์แล้วนะคะ มีปิดยอด โอนเล่ม และก็ย้ายไฟแนนซ์ ไม่ต้องจอดรถนะคะ อนุมัติวงเงินสูงสุดถึง 110%ดอกเบี้ยต่ำ 4.60%ต่อปีค่ะ แต่ถ้าปิดสัญญาก่อน ลดดอกเบี้ย 50-80%ค่ะ ไม่ต้องจอดรถ มีรถใช้ปกติ ไม่ต้องรอเล่มโอน รับเงินก้อนได้เลยค่ะ เครดิตไม่ดี มีทีมงานให้คำปรึกษา และดันทุกเคสค่ะ บริการฟรี ไม่มีเล่มก็อนุมัติเงินสดได้ที่โตโยต้าลิสซิ่งค่ะ
เจ๊ก รถที่ให้ผมลื้อเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยสมบัติสักอย่างก็ไม่มี โอ้ ปวดหัว
โอ้ไอ้กวยเออ